การปลูกพืชสวนครัว ถ้าอยากให้ได้ผลไว ลองทำแบบนี้สิครับ เราจะมาปลูกพืชสวนครัวสำหรับใช้ในครัวเรือนนะครับ เราจะมาขุดดินกันก่อนครับ เพื่อปลูกตะไคร้ ในการขุดดินนะครับ ในการปลูกตะไคร้เราก็ทำแบบง่ายๆเลยครับ และนี่คือหลุมสำหรับปลูกตะไคร้นะครับ ตะไคร้ด้านล่างนะครับ ที่โคนจะมีความแข็งมาก ในการขุดหลุมเราจึงไม่ต้องใช้หลุมที่ใหญ่นะครับ เรามาปักตะไคร้ลงในหลุมแบบนี้เลยครับ และใช้ดินกลบกันเลยครับ และในการบำรุงและรดน้ำให้ตะไคร้แตกกอไวๆทำแบบนี้กันเลยครับ การบำรุงและรดน้ำตะไคร้นะครับ หรือพืชผักสวนครัวทั่วไป เราจะต้องบำรุงและรดน้ำอยู่เป็นประจำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้ต้นพืชผักที่เราปลูกไว้ งามไวและแตกยอดอ่อนไวๆ รากหาอาหารได้ดีขึ้น เราจะต้องมาใช้ตัวนี้เป็นตัวช่วยครับ เครื่องดื่มชูกำลังจะช่วยเร่งรากต้นพืช และทำให้ต้นพืชเจริญเติบโตดีขึ้น เราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ประมาณหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเปล่าเลยครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แล้วเรานำมาลดตะไคร้นะครับ ทุกๆวันตอนช่วงเช้า หรือว่าการรดน้ำต้นไม้พืชพันธุ์ทางการเกษตรของเราที่เราปลูกไว้นะครับ เราจะรดน้ำตอนช่วงเช้าทุกๆวันเลยครับ และเมื่อผ่านไปประมาณสิบวันตะไคร้ของเราก็แตกยอดอ่อนเยอะแยะมากมายเลยครับ ในการปลูกพืชทางการเกษตรหรือปลูกพืชภายในครัวเรือนนะครับทำแบบนี้ง่ายๆเลยครับโดยการใช้น้ำนะครับผสมด้วยเครื่องดื่มชูกำลังลดล่าทุกๆวันนะครับ พืชผักสวนครัวของเรานะครับจะเจริญเติบโตดีและงามแบบนี้เลยครับเดี๋ยวผมจะถอนให้ดูนะครับว่าตะไคร้ของเรานะครับจะแตกรากออกมาเยอะหรือเปล่านะครับหลังจากผ่านไปสิบวันนะครับ เดี๋ยวดูกันครับ เห็นไหมครับตะไคร้ของเรานะครับแตกรากออกมาเยอะแยะมากมายเลยครับ แบบนี้นะครับเป็นผลดีปลูกพืชสำหรับในการใช้กินนะครับภายในครัวเรือนและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับในการปลูกพืชสำหรับใช้กินในครัวเรือนนะครับแบบนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการปลูกพืชไว้กินภายในครัวเรือนอย่างตะไคร้แบบนี้นะครับถ้าทำแบบนี้ได้ผลดีแน่นอนพืชผลทางการเกษตรของเรานะครับใช้ในครัวเรือนวิธีนี้ปลูกและได้ผลดีมากเจริญเติบโตดีรากหาอาหารได้ดีขึ้นเพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังนั่นเองครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับในการทำการเกษตรและใช้ภายในครัวเรือนประหยัดรายจ่ายได้เยอะเลยครับ